แชร์ให้ด้วยของกิ๊บเป็นรถหมดสัญญาเช่าของบริษัทอาคเนแคปิตอลหรือว่า rddcarcenter นั่นเองนะคะ พี่ได้อะไรพี่ได้ไมล์แท้ พี่เช็คประวัติได้เลย ซื้อสดไม่มี VAT นะคะ ซื้อสดไม่มี VAT นะคะ วันนี้กิ๊บพามาชมที่โกดังเทพารักษ์นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีรถอะไรบ้าง พี่หารุ่นไหนพี่แจ้งกิ๊บได้เลยนะคะ ซื้อได้ทั้งสองที่เลยนะคะ ทั้งที่โกดังบางนาแล้วก็โกดังเทพารักษ์ติดต่อกิ๊บมาได้เลย แอดบ้านเขียวมาได้เลย ด้านบนมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวกิ๊บพาไปดูนะคะกิ๊บพาไปดูนะ นี่อันนี้คือภายในโกดังของเราที่บางนาโกดังโกดังที่บางนารถจะเยอะกว่านะคะ อันนี้ก็เป็นเทพารักษ์ก็เนี่ยเดี๋ยวพาดูว่ามีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะอ่า Fortuner สีเขียวมีนะออติสออติสเข้าใหม่นะคะนี่ออติสเข้าใหม่ นะคะพารายังไม่มานะคะพารายังไม่มานะคะอ่าอีซูซู มิวเอ็ก นะพาราอยู่ที่เจ็ดสองสองนะรถปียี่สิบใคร